สวัสดีครับพบกับผมหินตัวเน้นฟุตบอลสำหรับวันนี้ผมก็มีแนวทางฟุตบอลมาฝากพี่ๆด้วยกันเช่นเคย คู่แรกไปกันที่ลาลีกาสเปนเป็นการพบกันระหว่างเซลตาบีโก้พบกับแอตเลติโกมาดริดอย่างแรกเรามาดูกันในเรื่องของ Head to Head ก่อนเลย ในเรื่องของ Head to Head เนี่ยเป็นทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดที่เหนือกว่าเจอกัน 3 ครั้งแอตเลติโกมาดริดเก็บชัยชนะไปได้ทั้ง 3 ครั้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือนอกบ้าน และเรามาดูกันในเรื่องของฟอร์มล่าสุดณปัจจุบันกันได้เลย ทางฝั่งของเจ้าบ้านเองนะครับผลงาน 5 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยเป็นการแพ้ไปแล้วถึง 3 ครั้ง แล้วก็ชนะ 2 ครั้งนะครับฟอร์มยังคงไม่สม่ำเสมอ ส่วนทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดเองเกม 5 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับเป็นการเก็บชัยชนะไปได้ 3 ครั้ง แล้วก็เสมอ 2 ครั้งนะครับฟอร์มค่อนข้างดีกว่า เมื่อมองจากภาพรวมดูแล้วนะครับคู่นี้เนี่ยอยากให้ไปมองทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดดีกว่า เพราะว่าในเรื่องของ Head to Head เนี่ยเหนือกว่าอย่างแน่นอนนะครับเจอในบ้านนอกบ้านเนี่ยแอตเลติโกมาดริดเก็บชัยชนะได้ตลอด และในเรื่องของกระแสและกำแพงที่เปิดออกมาวันนี้ค่อนข้างสวยสดงดงามเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่แอตเลติโกมาดริดได้เลยนะครับ ส่วนคู่ที่ 2 ไปกันที่บอลโคปาอิตาลีเป็นการพบกันระหว่างนาโปลีพบกับปาเลโมอย่างแรกเรามาดูในเรื่องของ Head to Head ก่อนเลยนะครับเจอกัน 3 ครั้งหลังสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งของนาโปลีที่เหนือกว่า เก็บชัยชนะไปได้ 2 ครั้ง และก็เสมอกันไป 1 ครั้ง และเรามาดูกันในเรื่องของฟอร์มล่าสุดณปัจจุบันกันได้เลย ทางฝั่งของนาโปลีเองเกม 3 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 และก็เสมอ 1 เกมในบ้านของพวกเขา 2 นัดที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่แพ้ใครเหมือนกันฟอร์มนะครับทำออกมาได้ดีอย่างต่อเนื่อง ส่วนทางฝั่งของปาเลโมเองนะครับเกม 3 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ 2 แล้วก็สะดุดแพ้แค่นัดเดียว ฟอร์มค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับมุมที่น่าสนใจสำหรับคู่นี้อยากให้ไปมองทางฝั่งของนาโปลีดีกว่าปาเลโมเองนะครับถึงแม้จะมีฟอร์มที่ดีก็ตาม แต่บอลมันเป็นบอลคนละเกรดกันนะครับปาเลโมเองอยู่ดิวิชั่นที่ต่ำกว่าเนาะไม่น่าที่จะต้านเกมรุกทางฝั่งของนาโปลีไหวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่นาโปลีได้เลยนะครับ ส่วนคู่ที่ 3 ไปกันที่ยูโรป้าลีกเป็นการพบกันระหว่างอาแจกอัมสเตอร์ดัมพบกับเบซิตัส อย่างแรกเรามาดูกันในเรื่องของ Head to Head ก่อนเลย ในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เคยเจอกัน 2 ครั้งหลังสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งของอาแจกอัมสเตอร์ดัมที่เหนือกว่า เก็บชัยชนะไปได้ทั้ง 2 ครั้ง และเรามาดูกันในเรื่องของฟอร์มล่าสุดณปัจจุบันกันได้เลย ทางฝั่งของอาแจกอัมสเตอร์ดัมเองเกม 3 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลย เป็นการเก็บชัยชนะไปได้ 2 แล้วก็เสมอ 1 ครั้ง ถือว่าทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง ส่วนทางฝั่งของเบซิตัสเองเกม 3 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยก็ยังไม่แพ้ใครเช่นเดียวกัน เป็นการเก็บชัยชนะได้ทั้ง 3 นัดเลย ฟอร์มคู่นี้ค่อนข้างสูสีกันนะครับ มุมที่น่าสนใจสำหรับคู่นี้อยากให้ไปมองทางฝั่งของอาแจกอัมสเตอร์ดัมดีกว่า วันนี้พวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วย และในเรื่องของ Head to Head ไม่ว่าจะในบ้านนอกบ้านเป็นทางฝั่งของอาแจกที่เก็บชัยชนะได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่อาแจกได้เลยนะครับ และสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจแนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องเนี่ยก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัว ก็ง่ายๆเลยทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์ก็จะมีทางเข้าอยู่สำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขนะครับและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ